สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ เรื่องราวในวันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เป็น เงินเก็บเงินสะสมของผมนะ แต่เป็นเงินเหรียญห้าบาท ที่มีการถูกพูดถึงกัน อพอสมควรนะฮะหลายช่องหลายเพจเนี่ยก็ มีการทำคลิปทำคอนเทนต์อ่ะผมเรียกเป็นทำคอนเทนต์ดีกว่านะเพราะว่า เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะที่หลายช่องประกาศ ไม่ว่าจะเป็นประกาศบอกว่าโอ้ราคาพุ่งราคาสูงรับซื้อกันในราคานู่นราคานี่ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะพูดในต่อไปนี้มันน่าจะ เป็นเหตุผลที่พอที่จะหักล้างหักล้างกันได้ นะครับ มาดูกันว่า ทำไม ปีเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนั้นถึงถูกพูดถึงกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ เหล่ายูทูบเบอร์ถึงนำไปเป็นคอนเทนต์ในการที่จะ ทำให้ผู้ชมนะเข้ามาชมกันจำนวนมากนะฮะ เหรียญห้าบาทปีสองห้า ห้าหนึ่งนะก็ ถือว่าเป็น เงิน เหรียญห้าบาทหมุนเวียนที่ผลิตออกมา เยอะมากๆนะฮะผมต้องบอกว่าเยอะมากๆแต่มันมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างก็คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้น มีสองแบบนะฮะ จะเป็นแบบเก่าแบบดั้งเดิมนะก็คือเหรียญที่ฝั่งซ้ายมือ นะ หรือหลายท่านก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ เอ่อพระเศียรเล็กขออภัยด้วยหลายคนจะเรียกเป็นเหรียญพระเศียรเล็กหรือเหรียญเป็นแบบขอบหนาก็ว่าไปนะแต่ผมจะเรียก เอ่อเป็นเหรียญขอบหนาก็แล้วกันนะฝั่งซ้ายนี่จะเป็นแบบดั้งเดิม จำนวนผลิตเนี่ยนะฮะ มากถึง สองร้อยกว่าล้านเหรียญนะฮะสองร้อยกว่าล้านเหรียญท่านผู้ชม เยอะมากๆนะฮะ เหรียญแบบดั้งเดิม ห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญขอบ อ่าขอบหนา ผลิตออกมาสองร้อยกว่าล้านเหรียญ ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าถ้าละเพจไหนหรือว่าช่องไหนประกาศรับซื้อโดยที่มีภาพหน้าปกเป็นเหรียญ ห้าบาท พระเศียรเล็กขอบหนา เป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่า ราคาจำนวนผลิตเนี่ย สองร้อยกว่าล้านเหรียญ คิดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเป็นไปไม่ได้ นะครับ <laughs> เป็นไปไม่ได้ คือท่านจะทำทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย ก็ถูกไงเพราะว่า มีเยอะแน่นอนแหละ คุณมาทำ ภาพหน้าปกขึ้นมาแบบนั้นบอกว่ารับซื้อ เท่าโน้นเท่านี้ แล้วทีนี้สองร้อยกว่าล้านเหรียญมันก็มีเยอะสิครับท่านผู้ชมที่เห็นแล้วก็ เฮ้ยฉันก็มีนี่หว่า เฮ้ย ราคามันแพงจริงหมดสุดท้ายก็กลายเป็นแบบหลงเชื่อเข้าไปดูคลิปนะ <laughs> ก็เป็นเหยื่อไป <laughs> เป็นเหยื่อ อ่ะก็ไม่ว่ากันอ่ะอันนี้ก็คือคอนเทนต์สำหรับคนที่ทำ คลิปวิดีโออ่าอยากให้คนเข้ามาดูเป็นเรื่องปกติผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำช่อง YouTube การทำภาพหน้าปกให้คน สนใจอยากเข้ามาดูเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่นะฮะ อ่ามันก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะถ้าแบบว่าทำภาพหน้าปกออกมาแบบนึงบอกว่าประกาศรับซื้อราคาโน้นราคานี้แต่ความเป็นจริงอ่ะ เป็นอีกแบบนึงนะประมาณนี้มันเสียความรู้สึกนะฮะสำหรับคนที่มีความหวังนะอ่ะทีนี้นะฮะมาดูเหรียญห้าบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกหนึ่งแบบนะฮะก็คือเป็นแบบขอบบาง เหรียญแบบขอบบางเนี่ยนะฮะ มีการปรับรูปแบบ นะฮะ จากแบบดั้งเดิมแบบขอบหนามาเป็นขอบบางเห็นไหมฮะขอบจะบางกว่านะฮะเหรียญมันจะดู บางๆนะขอบบางๆนะฮะ นะฮะแต่ว่า เหรียญ ที่เป็นแบบใหม่แบบบางเนี่ยนะฮะ จะผลิตออกมาน้อยกว่า หลักล้านเหรียญนะฮะถึงยังไงถึงยังไงก็อยู่ จำนวนหลักล้านเหรียญอยู่ดี นะท่านผู้ชม หลักล้านเหรียญเท่าไหร่ประมาณหก ล้านกว่าเหรียญหกล้านกว่าเหรียญไม่ใช่นี่น้อยนะท่านผู้ชมไม่ใช่นี่น้อย ก็อีกละก็มีหลายเพจหลายช่องมาบอกว่าเหรียญพระเศียรใหญ่แบบเนี้ยเหรียญเหรียญขอบบางแบบเนี้ย รับซื้อกันในราคานู่นราคานี่ราคาพุ่งพุ่งบ้าอะไรนะหกล้านกว่าเหรียญจะพุ่งได้ยังไงถ้าเป็นเหรียญปกติเป็นไปไม่ได้ นะฮะสมมติ คุณพูดแบบนี้จริงๆนะช่องไหนก็ตามนะที่ทำแบบนี้ บอกว่าประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาท พระเศียรใหญ่ขอบบางประกาศรับซื้อหนึ่งร้อยบาท ท่านผู้ชมลองคิดดูดีนะนะฮะ สมมติว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเก็บได้ประมาณพันเหรียญ อันนี้แหละปีสองห้าห้าหนึ่งนี่แหละ ขอบบางเป็นแบบพระเศียรใหญ่นี่แหละสมมติว่าเก็บได้พันเหรียญเอาไปขายให้ร้าน ที่เขาประกาศรับซื้อ เหรียญละร้อยเนี่ยอะห้าสิบบาทก็ได้อะเหรียญละห้าสิบเอาแค่ห้าสิบพอไม่ต้องเอาเยอะ ห้าสิบบาท สมมุติว่า เก็บได้หนึ่งพันเหรียญเอาไปขายให้ร้านนั้นนะผมเชื่อว่าเขาไม่ซื้อ ใช่ไหมฮะ เขาทำแบบเนี้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะ แบบนี้มันก็ ไม่โอเคกับคนดูนะบางทีเราก็ควรที่จะแสดงความจริงใจสักนิดนึง แสดง สปิริตของการทำช่องสักนิดหนึ่งนะเอาความเป็นจริงให้มันแฝงอยู่ภาพหน้าปกด้วย หรือไม่ท่านก็ทำเป็นภาพหน้าปกไปเลยนะเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเท่าไหร่ ท่านรับซื้อเท่าไหร่รับซื้อจริงเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่านำมาขายจำนวนเท่านี้ซื้อได้ปริมาณเพียงเท่านี้ก็พอ ท่านนี้ท่านถ้าเกิดท่านจะทำ กิจการหรือว่ารับซื้อเหรียญแบบนี้ นะฮะท่านควรที่จะทำให้มันระบุจำนวนยอดให้มันชัดเจนเพราะว่าผมเชื่อว่าคนดูเนี่ย เขาเก็บเขาดูแล้วเนี่ยเขาเห็น ถ้าเกิดเขามีจริงๆเขาไปขายให้คุณแล้วคุณไม่รับซื้อเนี่ยเชื่อเลยเขาแช่งคุณแน่ นะฮะขนาดผมไม่ได้รับซื้อนะ <laughs> อันนี้ผมขอพูดในลักษณะของผมเอาเหรียญเอาเงินต่างๆมาทำเนี่ยเพราะผม ผมชอบเก็บชอบสะสม หลายคลิปผมทำเนี่ยผมบอกว่าเออเหรียญแบบเนี้ย รุ่นนี้ปีนี้ มันมี ความรู้สึกที่ดีที่เราจะเก็บไว้มีคุณค่าทางจิตใจที่จะเก็บเอาไว้ประมาณนี้ฮะ ผมทำแบบนี้ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะ ผมยังโดนด่านะครับท่านผู้ชม <laughs> ลองคิดดูว่าคนที่ประกาศรับซื้อจริงๆแล้วพอเขาเอาไปขายให้นะ ไม่รับซื้อของเขาเนี่ย เขาจะด่าเขาจะแช่งขนาดไหนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะก็ต้องยอมรับกันไปนะ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยถ้าแนะนำถ้าท่านอยากเก็บเนี่ยก็แนะนำเป็นแบบขอบบางเพราะว่าจะผลิตน้อยกว่าจำนวนหกล้านกว่าเหรียญนะในอนาคตก็ไม่รู้ว่าราคาจะสูงจะต่ำยังไงก็แต่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะท่านไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ แสดงความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะสำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ